นี่คือ ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง <laughs> หลายชั่วโมงอยู่ค่ะเพื่อนๆกว่าจะค่อยเงาไหมคะ เงากิ๊กเลยเนาะ รถก็เก่าแล้วขัดได้เงาขนาดนี้ก็ดีแล้วเพื่อนๆ จะพอแค่นี้นะคะในการทำความสะอาดรถ ผลงานออกมาดีเราก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจ ในผลงานของเราเนาะผลงานเนาะ เขาก็คงจะดีใจเนาะเขาได้อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ย ค่ะถ้าไปแล้วค่ะรถเก่าแล้ว รถเก่าหลายปีแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลง ขัดเงาเรียบร้อยค่ะ ลงขัดเงาเรียบร้อย จะพอแค่นี้นะคะในการทำความสะอาดรถ เขาก็จะ สดใส สดใสเหมือน อยู่กับเรานี่แหละค่ะ เห็นไหมคะจ้า ผลงานค่ะ ก็ เหนื่อยเหมือนกันค่ะแต่ก็มีความสุข <laughs> ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ ให้ดีที่สุดเพื่อนๆค่ะ เงากิ๊กเลยค่ะเห็นไหมวาววับวาววับเลยค่ะวาววับเลย สดใส เลย คลิปนี้ก็ เสร็จแล้วค่ะ ลง ขัดเงาเรียบร้อยค่ะ ลงขัดเงาเรียบร้อยเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งเนาะ ก็ต้องดูแลเขาสักหน่อย อะไรก็ตามนะที่เราเห็นความสำคัญของเขาไปแล้วค่ะรถเก่าแล้ว รถเก่าหลายปีแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ ให้ดีที่สุดภาพรวมภาพรวมภาพรวม ดูภาพรวม ภาพรวมภาพรวมภาพรวม เนาะ เนาะเอาขนาดนี้ ความสุข ความสุขกับการ การทำงานเนาะการทำงานของเราเงากิ๊กเลยค่ะ ก็นำมาให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเวลาขัดเงาแล้วจะออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้ รถก็ไม่ใช่รถเลย คลิปนี้ก็ เป็น เพื่อนที่ดีค่ะเพื่อนที่ดีเนาะเขาไม่เคยงอแงเลย เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยค่ะดี ไม่รู้ว่าทำอะไรก็เหมือนกันนะคะ เราจะต้อง แต่อาศัยว่า เราดูแลรักษาเขา อยู่ตลอดเวลาเนาะ ก็ เหมือนเขา จะพอแค่นี้นะคะในการทำความสะอาดรถ เป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งเนาะ ก็ต้องดูแลเขาสักหน่อย อะไรก็ตามนะที่เราเห็นความสำคัญของเขา เราใช้งานเขาทุกวันเนาะเราก็ต้องให้รางวัลเขาหน่อย ให้รางวัลเขาหน่อยค่ะเพื่อนๆ เนาะเอาขนาดนี้ ความสุข ความสุขกับการ การทำงานเนาะการทำงานของเราเลย คลิปนี้ก็ จ้า ผลงานค่ะ ก็ เหนื่อยเหมือนกันค่ะแต่ก็มีความสุข <laughs> ค่ะ ล้างรถหรือว่าอาบน้ำให้รถค่ะ ก็จะจะจบอยู่แค่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยเงาไหมคะ เงากิ๊กเลยเนาะ รถก็เก่าแล้วขัดได้เงาขนาดนี้ก็ดีแล้วเพื่อนๆ เขาก็คงจะดีใจเนาะเขาได้อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ย ค่ะ ถ้าเพื่อนๆค่ะ เงากิ๊กเลยค่ะเห็นไหมวาววับวาววับเลยค่ะวาววับเลย สดใส ดี ไม่รู้ว่าทำอะไรก็เหมือนกันนะคะ เราจะต้องให้ดูเนาะจ้ะถ่ายไกลๆให้ดู เงาไหมคะเพื่อนๆเงาไหม เงาไหมคะ เงาวับเงากิ๊กเลยค่ะ ก็นำมาให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเวลาขัดเงาแล้วจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ รถก็ไม่ใช่รถเลย คลิปนี้ก็ เราใช้งานเขาทุกวันเนาะเราก็ต้องให้รางวัลเขาหน่อย ให้รางวัลเขาหน่อยค่ะเพื่อนๆ เราใช้งานเขาทุกวันเนาะเราก็ต้องให้รางวัลเขาหน่อย ให้รางวัลเขาหน่อยค่ะเพื่อนๆ เป็น เพื่อนที่ดีค่ะเพื่อนที่ดีเนาะเขาไม่เคยงอแงเลย เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยค่ะ เขาก็จะ สดใส สดใสเหมือน อยู่กับเรานี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ให้ดูเนาะจ้ะถ่ายไกลๆให้ดู เงาไหมคะเพื่อนๆเงาไหม เงาไหมคะ เงาวับสุดเงาวับเลยค่ะเงาวับ เงากิ๊กเลยเพื่อนๆนะ สุดเงาวับเลยค่ะเงาวับ เงากิ๊กเลยเพื่อนๆนะ ค่อยเงาไหมคะ เงากิ๊กเลยเนาะ รถก็เก่าแล้วขัดได้เงาขนาดนี้ก็ดีแล้วเพื่อนๆหรือยังไง เราก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เสร็จเอง ค่ะ ถ้าเราทำเร่งรีบอะไร ผลงานมันก็จะออกมาไม่ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ ให้ดีที่สุดค่ะ ล้างรถหรือว่าอาบน้ำให้รถค่ะ ก็จะจะจบอยู่แค่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เงากิ๊กเลยค่ะเห็นไหมวาววับวาววับเลยค่ะวาววับเลย สดใส ค่ะ ดูโดยรอบแล้วเนาะดูโดยรอบแล้วบรรยากาศ สวย เงากิ๊กเลยค่ะ ก็นำมาให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเวลาขัดเงาแล้วจะออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้ รถก็ไม่ใช่รถอ้อยเงาไหมคะ เงากิ๊กเลยเนาะ รถก็เก่าแล้วขัดได้เงาขนาดนี้ก็ดีแล้วเพื่อนๆแต่อาศัยว่า เราดูแลรักษาเขา อยู่ตลอดเวลาเนาะ ก็ เหมือนเขามีความสุขกับ ได้ทำความสะอาดเขาค่ะ มีความสุขที่ได้ทำความสะอาดให้เขานะคะ ก็ ผลงานออกมาดีเราก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจ ในผลงานของเราเนาะผลงานเนาะ จะพอแค่นี้นะคะในการทำความสะอาดรถ นี่คือ ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง <laughs> หลายชั่วโมงอยู่ค่ะเพื่อนๆกว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งเนาะ ก็ต้องดูแลเขาสักหน่อย อะไรก็ตามนะที่เราเห็นความสำคัญของเขาให้เวลาเขาหน่อย กับการทำงานเนาะ การทำงานนี่นะ ก็รถ รถก็เก่าแล้วละก็ให้เวลาเขาหน่อย กับการทำงานเนาะ การทำงานนี่นะ ก็รถ รถก็เก่าแล้วละก็ นี่คือ ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง <laughs> หลายชั่วโมงอยู่ค่ะเพื่อนๆกว่าจะค่ะ ล้างรถหรือว่าอาบน้ำให้รถค่ะ ก็จะจะจบอยู่แค่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ มีความสุขกับ ได้ทำความสะอาดเขาค่ะ มีความสุขที่ได้ทำความสะอาดให้เขานะคะ ก็ ดี ไม่รู้ว่าทำอะไรก็เหมือนกันนะคะ เราจะต้อง เป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งเนาะ ก็ต้องดูแลเขาสักหน่อย อะไรก็ตามนะที่เราเห็น